สวัสดีครับผมแอร์เมืองธนนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญเหรียญหนึ่งเหรียญเหนียวของจังหวัดอยุธยา ใช้ดีนะครับอันนี้เป็นเหรียญ มังกรหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญนารายณ์ทรงเมืองของหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะครับสร้างปีสองห้าสองหนึ่งครับนี่ อันนี้จะเป็นข้างจะเป็นรูปมังกรนะครับนี่ลองดูอันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับหายากครับ จะมีเนื้อนวะเนื้อเงินเนื้อทองแดงเนื้อทองคำนะครับ อืม นี่หายากมากครับ จะให้ดูนะครับอันนี้สวยเดิมเลยครับผิวคลาสสิกมาก อืมจมูกโด่งครับ ด้านหลังครับ จมูกโด่งครับโดนนิดเดียวครับ อืม นี่ขอบครับ แป๊บหนึ่ง พี่ๆเพื่อนๆท่านใดมีพระเครื่องพระบูชาสนใจสอบถามส่งมา ทางไลน์ที่ให้ไว้ด้านหลังได้เลยนะครับสวัสดีครับ